ต่อไปเป็นการสรุปบรรยายหน่วยที่ 3 การวางแผน จากรองศาสตราจารย์ธนชัยยมจินดาค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับนักศึกษาครับ รายการที่ ผมรับผิดชอบในวันนี้ก็จะเป็นรายการที่เกี่ยวกับเรื่องของ การวางแผนนะครับก็จะ อยู่ในหน่วยที่3ของเอกสารการสอนนะครับ ในเรื่องการวางแผนนั้นเนี่ยก็จะมาทำความเข้าใจประมาณสัก30นาทีนะฮะเพื่อให้ได้มีความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจน เรื่องของการวางแผนนั้นเนี่ยปัจจุบันก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าถ้าองค์กรไม่มีการวางแผนแล้วเนี่ยทรัพยากรที่เรามี แล้วเดี๋ยวนี้ก็นับวันจะมีจำกัดแล้วก็ต้นทุนสูงด้วย เรามีความจำเป็นจะต้องกำกับใช้เพื่อที่จะบรรลุวัตถุประสงค์หลายอย่างนะฮะซึ่งในอดีตอาจจะมีวัตถุประสงค์เพียงแค่ประสิทธิภาพและประสิทธิผลเพียงเท่านั้นแต่ในปัจจุบันเนี้ยเรื่องของประสิทธิภาพและประสิทธิผลมันไม่ใช่เป็นวัตถุประสงค์ที่ต้องบรรลุได้อย่างเดียวละแต่มันมีวัตถุประสงค์อีกหลายๆข้อที่จะต้องบรรลุด้วยเช่นการสร้างฐานความรู้ให้กับองค์กรการที่จะต้องมีทุนทางสติปัญญาที่จะต้องพัฒนาตัวมนุษย์นั้นเนี่ยให้เป็นทุนทางสติปัญญาให้กับองค์กรการจะต้องมีสมรรถนะหลักเหล่านี้เป็นเรื่องของ หรือนวัตกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์ที่ต้องเพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งเลยโดยนิยามของมันนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่จะ คาดทำนาย หรือพยากรณ์ล่วงหน้านะครับระยะยาวๆว่าเราเห็นภาพที่จะปรากฏนะฮะต่อองค์กรนั้นนี่เป็นอย่างไรมันจะเป็นภาพที่มันจะเดินไปด้วยความสะดวกหรือว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรค นะฮะใดๆอย่างไรบ้างเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องมองให้ออกแล้วก็จะต้องมาคาดทำนายตัดสินใจว่า สิ่งที่เราพยากรณ์ไว้มันน่าจะเกิดเหตุการณ์เป็นอย่างไรแล้วเราจะกำหนดวัตถุประสงค์เราได้อย่างไรเพื่อจะทำให้เราสามารถจะอยู่ได้ในสภาวะการตรงนั้นเนี่ยได้อย่างมีความฟิตแปลว่าตอบสนองความต้องการ หรือการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นการวางแผนจึงเป็นเรื่องที่จะต้องมีการคาดทำนายจะต้องเป็นเรื่องของการที่จะต้องตัดสินใจว่าสภาวะการที่จะเกิดนั้นเนี่ย มันเป็นปัญหาโอกาสหรือข้อจำกัดหรืออะไรต่างๆกับเราอย่างไรแล้วก็กำหนดวัตถุประสงค์หลังจากนั้นก็จะต้อง มาดำเนินการในรูปของการจัดทำแผนงานต่างๆเพื่อจะขอใช้งบประมาณนะฮะดำเนินการแผนงานเหล่านี้ก็จะต้องไล่เรียงลงมาเนี่ยเชื่อมโยงลงมาสู่ระดับล่างการถึงจนกระทั่งถึงแผนปฏิบัติการอะไรต่างๆซึ่งเดี๋ยวก็จะพูดให้ฟังต่อไปว่าการเชื่อมโยงนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็น ในโดยนิยามของมันในการวางแผนก็จะพบว่าเป็นอะไรที่ต้องทำก่อนนะฮะกิจกรรมที่ต้องทำก่อนของกิจกรรมอื่นๆเลยนะฮะผมก็คิดว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็มันก็จะจบท้ายด้วยการเรื่องของการควบคุมแต่ที่สำคัญที่อยากจะนำมาคุยกันในวันนี้ก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับ วิวัฒนาการของการวางแผน ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในการวางแผนเนี่ยก็ต้องเรียนกัน ตรงๆว่ามันอยู่ในขั้นที่4ละนั่นแปลว่าเราจะต้องมีการวางแผนและการจัดการเชิงกลยุทธ์เนี่ย เราไม่สามารถที่จะทำการวางแผนทางการเงินอย่างเดียว ในอดีตตรงนี้ถือว่าเป็นขั้นที่1การวางแผนทางการเงินนั่นแปลว่าเราจะต้องมีเป้าหมายในแต่ละปีอย่างชัดเจนโดยส่วนใหญ่แล้วจะกำหนดเป็นเป้าหมายรายได้เป้าหมายค่าใช้จ่ายเป้าหมายกำไรเหล่านี้ถือว่าเป็นเป้าหมายทางการเงิน แล้วเราก็มากำกับใช้งบประมาณเพื่อจะบรรลุนะโดยการใช้แผนต่างๆแผนงานและแผนเงินเนี่ยเดินไปด้วยกัน เพื่อจะบรรลุไอ้เป้าหมายที่เรากำหนดในเชิงรายได้หรือค่าใช้จ่ายต่างๆในตรงนั้นเนี่ย แล้วก็เราก็จะมาเน้นการควบคุมการดำเนินการต่างๆเพื่อให้สามารถจะบรรลุได้ตามนั้น เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการวางแผนทางการเงินมันเป็นการวางแผนระยะสั้นมันไม่ได้มองระยะยาว ซึ่งในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเราโฟกัสที่ระยะสั้นนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เรานั้นเนี่ยมีปัญหาในเชิงของความไม่สามารถในทางการแข่งขันที่จะแข่งกับใครต่อใครได้เพราะฉะนั้น ขั้นที่2เนี่ยจึงเป็นความจำเป็นตามมาก็คือจะต้องมีการวางแผนระยะยาวซึ่งแน่นอนที่สุดละก็จะต้องเน้นการพยากรณ์ แต่ก็ในเชิงการวางแผนนั้นในอดีตเราก็ใช้สถิติ เอามาเป็นเครื่องมือในการพยากรณ์มีการทำ เรื่องของ regression มีการทำพยากรณ์อะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะดูว่า จาก ปัจจุบันไปเนี่ยถ้าอดีตมันเป็นอย่างนี้จากปัจจุบันไปสู่อนาคตนั้นเนี่ยเราน่าจะมีทิศทาง ของการดำเนินงานเป็นอย่างไร แต่ว่าการวางแผนระยะยาวที่เน้นการพยากรณ์นั้น ก็ยังดีกว่าเดิมก็คือจะต้องมีการพยากรณ์อนาคตนะฮะระยะยาวๆแล้วก็พยายามจะจัดสรรทรัพยากร นะครับให้กับแผนงานต่างๆซึ่งจะทำให้เราสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ระยะยาวแต่การวางแผนระยะยาวนั้นเนี่ย มันก็มีข้อจำกัดเนื่องจากว่าประเด็นที่1คือเราไม่สามารถจะมีเครื่องมือในการพยากรณ์ได้ถูกต้องประเด็นที่2ก็คือว่าการจัดการในภาวะปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันซึ่งเริ่มตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1970 จนถึงปัจจุบันเนี่ยแล้ว ปัจจุบันเราเข้าสู่ ศตวรรษที่ 21 ด้วยแล้วเนี่ย มันทำให้ เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่พลิกผันรวดเร็วแล้วก็ส่งผลกระทบรุนแรงมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็การวางแผนระยะยาวหลายๆครั้งที่เราใช้เครื่องมือทางสถิติ มันไม่ถูกต้องเลยก็แปลว่าอยู่ดีๆแล้วเนี่ยมันควรจะต้อง มีทิศทางแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่มันกลับไม่ดีขึ้นยกตัวอย่างเช่นไอ้ตัวเลขเศรษฐกิจของปี 2540 เนี่ยของประเทศไทยเนี่ยเคยมีเศรษฐกิจที่ขึ้นอัตราเติบโตที่ค่อนข้างจะสูงมากแล้วมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น นะครับอยู่ดีๆนั้นเราก็เกิดไอ้ปัญหาไอ้วิกฤตต้มยำกุ้งซึ่งในต่างประเทศเขาก็จะไม่เชื่อมั่นในภาวะความสามารถในการชำระหนี้ของเราเนื่องจากว่าเรามีหนี้สินอยู่เยอะแต่เราก็มีเงินสำรองเงินสดต่างประเทศที่จะใช้ชำระหนี้ได้นั้นเนี่ยจำกัดกว่าเพราะฉะนั้นก็เกิดปัญหาอะไรต่างๆขึ้นกลายเป็นวิกฤตต้มยำกุ้ง ก็ทำให้ในปี 40 นั้นเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยหันหัวลงแบบแนวดิ่งลงมาเลยซึ่งเราก็ไม่คาดคิดกันมาก่อนว่ามันจะเกิดปัญหาอย่างนั้นขึ้น ในขั้นต่อมาขั้นที่3นั่นคือการวางแผนที่เน้นการปรับตัวกับสภาวะแวดล้อมภายนอกตรงนี้ก็ยังดีกว่าเดิมเพราะว่า ขั้นตอนที่2มันเป็นเรื่องของการที่ใช้สถิติเพื่อคาดทำนายในอนาคตแต่ขั้นตอนที่3เป็นเรื่องของการเราพยายามจะเน้นใช้ข้อมูลเกี่ยวกับสภาวะแวดล้อมภายนอกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเขาต้องการอะไรในรูปของผลิตภัณฑ์และบริการเราควรองค์กรควรจะตอบสนองเขาอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยในขั้นตอนนี้จะเน้นการปรับตัวกับสภาวะแวดล้อมภายนอกซึ่งสภาวะแวดล้อมภายนอกเราก็พยายามจะต้องมีการพยากรณ์เช่นเดียวกันแต่ว่าการตอบสนองตลาดและการแข่งขันนั้นก็จะทำได้ดีกว่าเดิมเพราะว่าเราก็จะเอากลยุทธ์ต่างๆมาประเมินดูทางเลือกต่างๆแล้วก็การจัดสรรทรัพยากรนั้นก็จะมีลักษณะที่เป็นพลวัตมากขึ้นเนื่องจากว่าเราพยายามเน้นการตอบสนองต่อตลาดหรือว่าสิ่งแวดล้อมภายนอกนะฮะซึ่งก็จะเป็นตัวกำหนดอุปสงค์นะฮะ ส่วนในต่อมาในขั้นตอนที่4นั้นเนี่ยเราก็คืออยู่ในขั้นที่เราเรียกว่าการวางแผนและการจัดการเชิงกลยุทธ์เนี่ยตอนนี้ นับตั้งแต่ประมาณช่วงทศวรรษที่ 1970 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยการจัดการเชิงกลยุทธ์นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญค่อนข้างจะมาก ในแนวคิดของการจัดการเชิงกลยุทธ์นั้นเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องประสานการใช้ทรัพยากรต่างๆทั้งหมด เพื่อให้ได้ภาวะความเป็นองค์รวมแปลว่าจะไม่ยอมให้แต่ละหน่วยงานแยกกันอยู่แยกกันทำแล้วก็เป็นอิสระแล้วก็เอาผลที่ได้ของแต่ละอันแต่ละหน่วยมารวมกันในตรงนี้เพราะฉะนั้นตอนเราจะพยายามสร้างภาวะความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภาวะองค์รวม1+1ต้องเอามากระทำร่วมกันให้ได้มากกว่าที่1และ1แยกกันกระทำนั่นแปลว่า1และ1ก็ต้องสามารถที่จะ ทำให้ได้ผลที่มากกว่า2นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการประสานการใช้ทรัพยากรทั้งหมดเพื่อสร้าง ความสามารถทางการแข่งขันแล้วก็นำไปสู่ความได้เปรียบทางการแข่งขันนะครับเราจะมีการวางแผนใช้ระบบการวางแผนเชิงกลยุทธ์ที่มีการ ปรับฟิตก็คือมีการ เอาตัวเลขจุดแข็งจุดอ่อนเอาตัวเลขไอโอกาสข้อจำกัดต่างๆนั้นเนี่ยมาดูแล้วเราก็จะดูที่ว่าภายใต้สภาพของโอกาสและข้อจำกัดแล้วก็ จุดแข็งจุดอ่อนที่เรามีอยู่นั้นเนี่ยเราควรที่จะต้องเป็นอย่างไรนะฮะเราควรจะต้องกำหนดแนวทางในเชิงกลยุทธ์ต่างๆอย่างไรจึงจะทำให้เราสามารถที่จะอยู่รอดได้แล้วก็มีการเติบโตอย่างยั่งยืนแล้วเราก็มีการเปลี่ยนแนวทางที่จากจุดเน้นที่เราเคยเน้นกันที่ตัว กำไรอย่างเดียวเป็นมาเน้นจุดเน้นที่การสร้างระบบความ การสร้างคุณค่านะฮะแล้วก็บรรยากาศที่จะ สนับสนุนให้ทุกคนเกิดความผูกพันและความร่วมมือกันนะฮะมีการสร้างในเชิงของค่านิยมต่างๆวัฒนธรรมอะไรต่างๆแต่การสร้างคุณค่าในที่นี้แปลว่าสร้างสรรค์คุณค่าและความพอใจเพื่อจะส่งมอบต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ใน3กลุ่มหลักๆก็คือลูกค้า ผู้ถือหุ้นแล้วก็พนักงานซึ่งกลุ่มเหล่านี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ ก็วิวัฒนาการปัจจุบันเราก็มาอยู่ที่การจัดการเชิงกลยุทธ์แปลว่าถ้าการวางแผนจะมีขึ้นนั้นเนี่ยการจัดการเชิงกลยุทธ์นั้นจะต้องควบคู่กันไปด้วย ส่วนเรื่องของแผนนั้นมีกี่ประเภทนั้นเราก็สามารถจะจำแนกแผนได้เนี่ยตามหลายๆลักษณะด้วยกันก็คืออาจจะจำแนกได้ตามขอบเขตระยะเวลาดำเนินการอาจจะจำแนกได้ตาม ขอบเขต ครอบคลุมหรือว่าระดับการบริหารต่างๆนะฮะแต่โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องแยกประเภทของการวางแผนเนี่ยตามขอบเขตครอบคลุมซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะต้องมีการพูดกันชัดเจนว่า องค์กรนั้นจะต้องมีแผน ตั้งแต่ระดับบนลงสู่ระดับล่าง ในระดับบนที่มีขอบเขตครอบคลุมค่อนข้างจะกว้างนั้นเนี่ยเราเรียกว่าวิสัยทัศน์พันธกิจ ในปัจจุบันนี้วิสัยทัศน์พันธกิจนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญองค์กรทุกองค์กรจำเป็นที่ต้องมีเพราะว่ามันเป็นตัวบ่งชี้ถึงเจตนารมณ์ของเราจินตนาการที่ยิ่งใหญ่ของเราที่เราจะเดินไปให้ถึงตรงนั้นเนี่ยซึ่งในเมื่อถึงจุดที่เป็นจุดหมายปลายทางเนี่ยมันจะเป็นความสง่างามขององค์กรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรในทุกๆองค์กรจึงจะต้องขับเคลื่อนตัวเองด้วยวิสัยทัศน์ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยการจะได้มาซึ่งวิสัยทัศน์ก็จะต้องเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายเพื่อที่จะเป็นตัวสร้างการมีส่วนร่วมแล้วก็เป็นตัว สร้างความผูกพันที่ทุกคนนั้นเนี่ยพึงจะต้องกระทำเพื่อจะทำให้เรามีการดำเนินงานที่ไปสู่วิสัยทัศน์เดียวกันหลังจากนั้นลงมาเราก็จะมี การปรัชญาหรือการสร้างค่านิยมเพื่อจะกำกับพฤติกรรมของคนในองค์กรว่าเราจะเดินหน้าด้วยพฤติกรรมอย่างไร ด้วยค่านิยมอย่างไรที่จะใช้เป็นตัวกำกับพฤติกรรมของเรานะฮะ เหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่เช่นถ้าเราบอกว่าถ้าบริการคืองานของเราก็แปลว่านี่คือค่านิยมที่ทุกคนในองค์กรจะต้องเน้นและกำกับพฤติกรรมตัวเองว่าจะต้องเน้นการตอบสนองเชิงบริการ หลังจากนั้นก็จะมีการกำหนดนโยบายซึ่งเป็นกรอบในการตัดสินใจกว้างๆว่าเรามีแนวทางนโยบายการดำเนินงานเป็นอย่างไรเช่นการลงทุนต่างๆนั้นเนี่ยจะไปลงทุนในประเทศที่ มีอัตรา เติบโตทางเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า 8% เหล่านี้เป็นต้น แล้วก็จะต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายลงมาตามลำดับซึ่งวัตถุประสงค์นั้นเนี่ยก็จะต้องมีการกำหนดในด้านต่างๆที่ครอบคลุมเช่น ด้านประสิทธิภาพประสิทธิผลด้านสมรรถนะขององค์กรด้านการพัฒนาองค์กรด้านการพัฒนาด้านเทคโนโลยีหรือการพัฒนา ด้านวัฒนธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่ จะต้องทำแล้วก็ต้องมากำหนดกลยุทธ์ซึ่งกลยุทธ์ตัวนี้แหละจะเป็นแนวทางเลือกที่จะทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถจะ ใช้เป็นแนวทางในการกำกับใช้ทรัพยากรของเราได้ อีกลักษณะหนึ่งของ การจำแนกแผนเราก็อาจจะจำแนกตามเกณฑ์ระดับบริหารได้ก็คือเราอาจจะ แยกได้เป็นแผนกลยุทธ์ นะฮะซึ่งในแผนกลยุทธ์นี้ก็น่าจะเป็นความรับผิดชอบของผู้บริหารระดับสูงซึ่งมีหน้าที่ที่จะต้อง ทำการพยากรณ์สภาวะแวดล้อมต่างๆแล้วก็ปรับทิศทางขององค์กรในแง่ของการจะ กำหนดนโยบายกำหนดวัตถุประสงค์แล้วก็กำหนดกลยุทธ์นั้นเนี่ยให้สอดคล้องกับสภาวะที่มันเปลี่ยนแปลงไป ส่วนระดับ อีกระดับหนึ่งเราเรียกว่าระดับกลางนั้นเนี่ยก็จะมีหน้าที่ทำเป็นแผนปฏิบัติการของแต่ละหน่วยงานตามหน้าที่ต่างๆซึ่งรับผิดชอบในหน่วยด้านของการผลิตการตลาดการเงินและบัญชีการทางด้านของทรัพยากรมนุษย์ต่างๆแผนเหล่านี้จะต้องทำเป็นแผนปฏิบัติการของแต่ละหน่วยเพื่อที่จะดำเนินการให้ได้ตามแผนกลยุทธ์แล้วก็ในแผนปฏิบัติการเนี่ยก็อีกระดับหนึ่งก็คือของระดับต่ำนั้นเนี่ยก็จะเป็นแผนเชิงปฏิบัติการจริงๆเป็นเรื่องของ ปฏิบัติการ ในการผลิต แล้วก็ปฏิบัติการทางด้านของการตลาดทางด้านอะไรต่างๆเหล่านี้ว่าจะดำเนินการอย่างไรนะเป็นเชิงของการดำเนินการในแง่ของเป็น action plan นะครับส่วนระบบการวางแผนนั้นเนี่ย ก็มีความจำเป็นที่จะต้องออกแบบระบบการวางแผนเนี่ยให้การวางแผนนั้นเนี่ยมันมีลักษณะที่ดีก็คือเช่นอาจจะต้องมีการทำการเทียบวัดกับผู้ที่เขาเป็นเลิศเขาดีที่สุดจะต้องมีการจัดตั้งหน่วยงานด้านการวางแผนจัดการวางแผนให้มันยืดหยุ่นแล้วก็มีความครอบคลุมในเรื่องต่างๆเนี่ยอย่าง อย่างชัดเจนแล้วก็มีความคุ้มค่าใช้จ่ายนะฮะระยะเวลาของแผนนั้นก็จะต้องมีทั้งระยะเวลาที่เราเรียกว่ายาวแล้วก็ระยะเวลาสั้นซึ่งก็แปลว่าจะต้องมีแผนทั้งแผนระยะยาวแล้วก็แผนระยะสั้นแล้วก็จะต้องเน้นการมีส่วนร่วมความมีเหตุมีผลความสอดคล้องกับงบประมาณแล้วก็สอดคล้องกับสภาวะการที่เราจะต้องเผชิญด้วยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ความปกปิดนั่นแปลว่าในเรื่องของอะไรที่มันควรจะต้องเป็นเรื่องปกปิด ที่จะไม่ให้คู่ต่อสู้ได้รับรู้นั้นก็จะต้องคำนึงถึงประเด็นเหล่านั้นไปด้วยนะครับส่วนอีกเรื่องนึงนั้นที่เป็นเรื่องของเทคนิคนะฮะซึ่งเทคนิคการวางแผนกลยุทธ์นั้นเนี่ยก็ได้มีการเอามาพูดไว้ในหนังสือว่าในเทคนิคการวางแผนกลยุทธ์นั้นโดยทั่วๆไปเราก็จะใช้เทคนิคที่เราเรียกว่าเป็น BCG นะฮะเพราะว่าการวางแผนกลยุทธ์นั้นก็แน่นอนเราต้องรับผิดชอบในเชิงของ การกำหนดกลยุทธ์หลักๆโดยเฉพาะ กลยุทธ์หลักๆนั้นก็จะเป็นเรื่องของกลยุทธ์การเจริญเติบโตจะรักษาเสถียรภาพกลยุทธ์การถอนตัวการกลยุทธ์การผสมผสาน ซึ่งในตัว เทคนิคที่เรามีใช้เนี่ยโดยทั่วไปเราเรียกว่า BTG Matrix BTG Matrix นั้นเนี่ยก็จะมีการแบ่งช่อง Matrix เป็น4ช่องนะฮะ โดยเทคนิคนี้มันก็ได้มาจากบริษัท Boston Consulting Group ชื่อมันจึงเป็นชื่อ BCG Matrix นะฮะ เขาได้รับการ ขอคำปรึกษาในเรื่องของ กิจการธุรกิจเนี่ยมันเติบโตมากนะเติมธุรกิจเข้าไปแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยแต่ละธุรกิจแต่ละตัวเนี่ยก็เป็นอะไรที่มันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเขาก็มีปัญหาในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรในเชิงของงบประมาณว่าจะให้น้ำหนักไปที่ธุรกิจตัวใดนะครับ Boston Consulting ก็ตอบมาด้วย Matrix ที่เราเรียกว่า Matrix 4 ช่อง ซึ่งมีการแบ่งนะฮะ ด้านแกนตั้งเป็นอัตราการเจริญเติบโตของตลาดนะฮะ 10% เราถือว่าสูงนะฮะแล้วก็ด้านแกนนอนก็จะเป็น ส่วน ครองตลาดหรือส่วนแบ่งตลาดเปรียบเทียบกับคู่แข่งขันเพราะฉะนั้นเนี่ย ในภาพเนี่ยในหนังสือนั้นเนี่ยก็จะจริงๆแล้วจะต้องมีการขีดนะฮะจาก 10% ไปทางด้านขวาเป็นเส้น ขนานตามแนวนอนแล้วก็ขีดจาก 1.0 ขึ้นไปตามแนวตั้งเพื่อที่จะแบ่งนะฮะ สี่เหลี่ยมตรงนี้เป็น4ช่องเราเรียกว่า4ช่องแมทริกนะฮะช่องขวาตอนบนนั้นเนี่ยเราก็จะพบว่า จะเป็นช่องที่มีอัตราการเติบโตของตลาดนั้นสูงส่วนของตลาดเปรียบเทียบนั้นต่ำตรงนี้เราจึงเรียกว่าเครื่องหมายคำถามหมายความว่า ถ้าธุรกิจของเราเนี่ยตกอยู่ในช่องนี้คำถามคือว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเราไม่สามารถเติบโตตามตลาดได้ขณะที่ตลาดมีการเติบโตเกินกว่า 10% แต่ว่าเราทำได้เพียงแค่ ส่วนของตลาดเปรียบเทียบแล้วเนี่ย ต่ำกว่า คู่แข่งขันนะซึ่งถ้าสูงกว่าจะต้องอยู่ไปทางด้านซีกซ้ายของเส้น แนวตั้งที่ 1.0 นะครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งเนี่ยก็คือช่องที่เราเรียกว่าดาวหรือสตาร์นั้นเนี่ยก็จะอยู่ในช่องที่เรามีส่วนของตลาดเปรียบเทียบกับคู่แข่งขันแล้วเนี่ยเราได้เปรียบเพราะว่าเราเกินกว่าเขา ถ้าเท่ากันพอดีเนี่ยก็คือเทียบกันแล้วเท่ากับ1ก็แปลว่าเราเท่ากันพอดีนะฮะแต่ถ้าเราเทียบกันแล้วเราเกินกว่า1เข้ามาเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายก็แปลว่า เราอยู่ใน ส่วนของตลาดเปรียบเทียบแล้วเกิน1นะฮะแล้วก็อยู่ในช่วงที่อัตราการเติบโตของตลาดนั้นเนี่ยมันสูงกว่า 10% ด้วยซึ่งก็แปลว่า ช่องนี้คือดาวแปลว่าทรัพยากรทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ยจะต้องมาเน้นให้น้ำหนักความสำคัญที่ตัวดาวนี่แหละนะฮะอีกช่องหนึ่งคือช่อง ซ้ายนะฮะตอนล่างก็หมายถึงว่าเรามีส่วนของตลาดเปรียบเทียบแล้วเรามากกว่าคู่แข่งขันแต่ว่าอยู่ในอัตราการเติบโตของตลาดที่ต่ำ ตรงนี้เราจะเรียกว่า cash cow หรือว่าวัวนมซึ่งใช้สัญลักษณ์แทนด้วยเงินเหรียญก็แปลว่าส่วนตรงนี้ธุรกิจที่ยืนส่วนตรงนี้เราก็จะไม่เน้นการลงทุนเพราะว่าอัตราการเจริญเติบโตของตลาดนั้นต่ำละ แล้วเราก็ได้เปรียบคนอื่นมากตรงนี้ก็จะมีลักษณะเป็นรักษาเสถียรภาพซะมากกว่า แล้วก็ ใช้เงินเนี่ยที่เราจะได้มาจากส่วนเกินที่เราไม่ต้องลงทุนมากในช่วงนี้ของช่องนี้นะฮะช่อง cash cow เนี่ยเอาไปช่วยในช่องที่เราเรียกว่า question mark หรือช่องที่เป็น star ส่วนอีกช่องหนึ่งคือช่องขวาตอนล่างเนี่ยก็คือช่องที่เราเรียกว่าสุนัขหรือ dogs นั้นเนี่ยก็จะพบว่า ธุรกิจที่ตกอยู่ในช่องนี้ เรา จะเห็นว่าเป็นช่องที่เสียเปรียบในเชิงของส่วนของตลาดเปรียบเทียบกับคู่แข่งขันแล้วน้อยกว่าเขาน้อยกว่า1นะฮะเราเป็นตัวตั้งหารด้วยคู่แข่งขันที่ใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรม แล้วเราได้น้อยกว่า1ก็แปลว่าเขามีคนที่เขาใหญ่กว่า ก็คือว่าผลิตภัณฑ์แล้วก็ตลาดเนี่ยยอมรับอะไรต่างๆของคู่แข่งขันมากกว่าเรานะฮะถ้าเรายิ่งอยู่ทางด้านใกล้เข้าไปทางด้านเลข 0.25 0.1 อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะยิ่งเท่ากับว่าความเสียเปรียบเรายิ่งมีมากเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งอยู่ไปทางด้านที่ต่ำกว่า 0.5 ไปเรื่อยๆจนถึง 0.1 อย่างนี้ก็แปลว่าอาจจะต้องพิจารณายุบเลิกหรือว่างดการลงทุนตรงนั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องกลยุทธ์ที่ใช้กันมากในระดับ กลยุทธ์ส่วนในระดับ ควบคุมงานบริหารเนี่ยหรือเราเรียกว่ายุทธวิธีการวางแผนยุทธวิธีหรือแผนปฏิบัติการเนี่ยมันก็มีลักษณะที่จะไปเน้นการวางแผนในเชิงของการลงทุนในเชิงของเงินสดในเชิงของงบประมาณ ในเชิงของไอตัว ผลิตภัณฑ์หรือตลาดหรือว่าความ พอใจของลูกค้านะฮะซึ่งในที่นี้ก็ได้ ในหนังสือเองซึ่งได้นำมาพูดไปนี่ก็จะพูดเพียงแค่ วิธีการ ลงทุนโดยวิธีคิดค่าปัจจุบันสุทธินะครับซึ่งเราก็จะมีเราเรียกว่า NPV เพราะฉะนั้นใน NPV มันก็จะมีสูตรของมันก็คือว่า CT นั้นเนี่ยก็คือกระแสเงินสดรับสุทธิในแต่ละปีเนี่ยเป็นจำนวนกี่ปีตลอดระยะเวลาของโครงการก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องเอา CT เนี่ย ในแต่ละปีนั้นเนี่ยเอามาหารด้วย1บวก i ยกกำลัง t ในภาษาทางการเงินเขาเรียกว่า เอามันมาทอนให้เป็นค่าปัจจุบันเพราะฉะนั้นเงินที่ เข้ามาในปีที่1ก็คือ C1 จนถึงสมมุติว่าโครงการนี้5ปีเราก็จะได้ C1 ถึง C5 C1 ก็ต้องทอนเป็นค่าปัจจุบัน C2 C3 C4 C5 ก็ทอนเป็นค่าปัจจุบัน นะครับโดยการเปิดตารางนะฮะแต่สูตรคำนวณนั้นเนี่ยก็คือเอามาหารด้วย1บวก i ยกกำลัง t แล้วเอาค่าที่ได้รับเมื่อทอนค่าปัจจุบันแล้วมารวมกัน แล้วเป็นตัวตั้งแล้วลบด้วย i i นั้นไม่ต้องทอนค่าเป็นค่าปัจจุบันเพราะว่าตัวมันเองเป็นเงินสดลงทุนเริ่มแรกเรามันเป็นค่าปัจจุบันอยู่แล้วเราลงทุน10ล้านสมมติว่านี่คือเงินสดลงทุนเริ่มแรกเงิน10ล้านนั้นคือเงินที่เราลงทุนในปัจจุบัน แต่ว่าโครงการ5ปีเข้ามาแต่ละปีปีละ2ล้านอย่างเงี้ย2ล้านในปีที่1จนถึงปีที่5ต้องนำมาทอนค่าเป็นค่าปัจจุบันแล้วเอาผลรวมมารวมกัน เพราะฉะนั้นในสูตรก็จะเห็นว่าเรามีการเอาผลรวมของ CT นับตั้งแต่ปีที่1จนถึงปีที่ N นั้นเนี่ยเอามาเป็นตัวตั้งลบด้วย I ถ้าผลรวมมันมากกว่า เงินสดจ่ายลงทุนเริ่มแรกเนี่ยก็แปลว่าโครงการนี้ลงทุนได้นั่นแปลว่ามันมีค่าปัจจุบันสุทธินะฮะหรืออีกวิธีหนึ่งแล้วก็อาจจะใช้วิธีอัตราผลตอบแทนจากการลงทุน เราเรียกว่า IRR ซึ่งวิธีนี้ก็ จะต้อง เปลี่ยนสูตรเสียใหม่โดยการใช้สูตรก็คือว่าผลรวมของกระแสเงินสดรับสุทธิในแต่ละปีเนี่ยเท่ากับ I นะฮะเอามาเท่ากันแปลว่า เราจะต้องเอาค่าอะไรค่าในที่นี้ก็คือ ค่า I นะฮะในสูตรนี้จะต้องเป็นค่า I ไม่ใช่ค่า R นะครับ แต่ว่าในตรงนี้เราใช้คำว่าอาจจะใช้ค่า R ได้ค่า R นั้นสมมุติให้เป็น ดอกเบี้ยนะฮะเป็นค่าที่กี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะถ้าค่าเนี้ย มันเป็นค่าที่ทำให้กระแสเงินสดนั้นเนี่ยมันมาเท่ากับเงินสดจ่ายลงทุนครั้งแรกพอดีนะนั่นก็แปลว่าค่าตรงนั้นจะเป็นค่าอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับนอกเหนือจากนั้นเราก็จะมีเทคนิคการจัดทำตารางการดำเนินงานเทคนิคการจัดงานให้แก่หน่วยงานเทคนิคในการจัดงานให้สัมพันธ์กันที่เราเรียกว่า bar chart และเทคนิคของ PERT นะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นแผนที่ว่าเราจะนำเอามาใช้เพื่อที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะ วางแผนในทุกๆระดับได้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะพบว่าไอ้การวางแผนนั้นเนี่ย มันเป็นความรับผิดชอบของหลายๆฝ่ายที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกันฝ่ายที่อยู่ระดับสูงนั้นก็จะรับผิดชอบในเชิงของแผนกลยุทธ์ซึ่งจะต้องมีเทคนิคต่างๆมากมายในการจะพยากรณ์สภาวะแวดล้อมหรือการพยากรณ์ จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและข้อจำกัดหรือจะเอามาใช้ในการตัดสินใจเพื่อการลงทุนอะไรต่างๆนะครับหรือเอามาใช้เพื่อจะวางตำแหน่งของตัวเราเองว่าเราควรจะวางตำแหน่งเป็นอย่างไรนะจึงจะเกิดผลดีที่สุดสำหรับองค์กรถ้าเรามีความสามารถในการวางตำแหน่งตัวเองได้ชัดเจนแล้วเราก็จะทำให้ตัวเราเองนั้นเนี่ยมีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีความ แตกต่างแยกออกมาจากคนอื่นนะฮะเพราะนั้นเรื่องเทคนิคต่างๆเหล่านี้ก็จะต้องนำเอามาใช้กันให้ถูกต้องในแต่ละระดับนะฮะระดับ ที่เราเรียกว่าแผนยุทธวิธีก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เมื่อกี้ได้พูดมาว่าการลงทุนนั้นควรจะเป็นอย่างไร ในแง่ของ การวิเคราะห์จุดคุ้มทุนหรือในแง่ของการที่จะกำหนด โครงข่ายงานนะฮะเพื่อให้มันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบแล้วเนี่ยมันควร จะมีแนวทางเป็นอย่างไรกิจกรรมใดเป็นกิจกรรมวิกฤตซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะไปพูดต่อไปในเรื่องของ การควบคุมนะครับซึ่งโดยสรุปของหน่วยนี้ก็จริงๆก็เพียงแค่นำเสนอให้เห็นว่า ลักษณะของแผนนั้นมันมีหลายระดับนะมันมีทั้งแผนระยะสั้นระยะยาวแผนกลยุทธ์แผน ยุทธวิธีแผนปฏิบัติการต่างๆแล้วก็มันมีเทคนิคนะฮะมันมีอะไรต่างๆซึ่งเรามีความจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นเนี่ยเราขณะนี้ปัจจุบันนี้เราต้องพูดว่าการวางแผนกลยุทธ์นั้นเป็นเรื่องที่ สำคัญและจำเป็นกลยุทธ์นั้นเนี่ยจะต้องมีการกำหนดเพื่อที่จะ ทำให้ตัวเราเองนั้นเนี่ยรู้ว่าควรจะต้องทำอะไรในสถานการณ์ต่างๆนะฮะเพราะนั้นถ้าเราไม่ใช้กลยุทธ์แล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะมีทางเลือกแล้วก็ ทางเลือกในการกำกับใช้ทรัพยากรแล้วก็ทำให้ตัวเราเองนั้นมีความฟิตกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็จะเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความจำเป็นจะต้องดูว่ากลยุทธ์ควรจะเป็นอะไรส่วนแผนที่มันมีการทำกันเป็นปกติเช่นแผนการดำเนินงานโดยพื้นฐานเรื่องการให้บริการเรื่องอะไรต่างๆก็จะมีลักษณะเป็นแผนถาวรที่มันทำกันแบบสืบเนื่องต่อไปเรื่อยๆนะฮะสิ่งที่เราเคยทำอย่างไรไว้เราก็ต้องทำปฏิบัติเช่นเดิมเพื่อจะทำให้ตัวเราเองนั้นเนี่ยอยู่ในสภาวะที่มีความสามารถในการตอบสนองนะครับในเกณฑ์ที่ดีกว่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้อง มีแผนถาวรนะฮะที่จะต้องดำเนินการ ในตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นส่วนแผนโครงการก็จะเป็นแผนในลักษณะที่เป็นแผนพิเศษในการที่จะเอามาใช้ในโครงการพิเศษต่างๆว่าเราควรจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ไหมมันคุ้มหรือไม่คุ้มกับการลงทุนหรือไม่อย่างไรอันนั้นก็จะเป็นลักษณะที่เป็นแผนโครงการเพราะว่าโครงการก็จะมีลักษณะที่พิเศษแตกต่างจากแผนที่เราเคยทำกันอยู่เดิมๆ ครับก็จะขอฝากไอ้ตรงนี้ไว้ก็เพียงเท่านี้ครับว่าสรุปแล้วเนี่ยการวางแผนก็จะเป็นอย่างที่ผมได้นำมาเล่าแล้วก็สรุปบรรยายไว้ณที่นี้ครับขอบคุณมากครับ